ทุกเส้นทางกับเดนโซ่ สัมผัสพลังความอุ่นใจได้ด้วยเดนโซ่ซีรีส์ดีลเลอร์ ศูนย์บริการที่มีสาขาทั่วประเทศ มาตรฐานที่แบรนด์รถยนต์ชั้นนำเลือกใช้ ให้คุณได้สัมผัสมาตรฐานการขับขี่ที่เหนือกว่า เดนโซ่ แก่นแท้ของพลัง แก่นแท้ของสมรรถนะ
ฉันขอโทษว่ะแก เมื่อวานฉันยังขับไปทำงานอยู่เลย อยู่ๆวันนี้ก็สตาร์ทไม่ติด
งั้นไปรถฉันละกัน
เราไปเครื่องบินยังทันนะ
เราตั้งใจว่าจะโรดทริปกันไม่ใช่เหรอ
แต่ขึ้นเหนือเลยนะ แกเช็ครถดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
ขนาดรถฉันที่ว่าดียังเสียเลยแก
ระดับนี้ชิวๆน่ะ
มั่นใจจังวะคนนี้
ก็เดนโซ่อะของดี ดูกลัวๆนะ
แน่ดิ รถเสียขนาดนั้นลางไม่ดีแน่เลย หรือเราไม่ควรไปดีวะ
อะไรเนี่ยเราวางแผนกันเป็นเดือน
ก็มันกลัวนี่ เสียกลางทางมาทำไงอะ
ฉันมั่นใจในนวัตกรรมของเดนโซ่นะ
แกเอาอะไรมามั่นใจขนาดนี้วะ
เพราะการสร้างอนาคตแห่งความปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้น พร้อมด้วยจำนวนอุบัติเหตุที่ลดลง คือวิสัยทัศน์ของเรา
เฮ้ย
แก ได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน เสียงคุ้นมาก มาจากไหนอะ
ก็อยู่ในรถของพวกเธอนี่ไง
เสียงเหมือนโฆษณาที่ดูเมื่อเช้าเลย
ใช่ครับ ผมเอง
ฮะ ใครนะ
เดนโซ่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่คนทั่วโลกให้การยอมรับไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย หรือด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม
เรื่องแบบนี้ใครๆก็พูดได้สิ
เดนโซ่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ทางเราได้มีการศึกษาและพัฒนาอุปกรณ์ให้มีประสิทธิภาพที่ดี และไม่ส่งผลเสียต่อโลกของเรา อาทิ ระบบจัดการเครื่องยนต์เบนซิน มีหน้าที่ควบคุมกระบวนการเผาไหม้ โมดูลคันเร่งควบคุมเครื่องยนต์เพื่อลดการปล่อยไอเสียอย่างแม่นยำ โดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพในการขับขี่ของรถยนต์ ทำให้ผู้ใช้นั้นสบายใจที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ในยานยนต์ของเดนโซ่
นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ฉันเลือกใช้เดนโซ่เหมือนกันนะ
แล้วมีเหตุผลอะไรอีกล่ะที่เธอต้องเลือกใช้
ก็ความปลอดภัยไง
ใช่ครับ เรื่องความปลอดภัย นวัตกรรมของเดนโซ่ พวกเรามุ่งมั่นทุ่มเทวิจัย เพื่อให้ผลิตอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานการขับขี่มีการรับประกัน เช่น ระบบควบคุมเกียร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ถุงลมนิรภัยคุณภาพสูง ทำให้เรานั้นสบายใจได้ว่า หากเกิดเหตุอุบัติเหตุจะสามารถช่วยลดการกระแทกของผู้ใช้ได้
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาล่ะ ถ้ามัน
เดนโซ่ของเรามีศูนย์บริการมากมายทั่วทั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็หายห่วง แถมยังมีช่างผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและตอบถึงปัญหาที่ผู้ใช้จะพบเจอ ทำให้ผู้ใช้นั้นมั่นใจที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ในยานยนต์ของเรา
ก่อนเดินทางฉันเพิ่งไปตรวจเช็ครถมากับเดนโซ่นี่แหละ ถึงกล้าบอกไงว่าชิวๆ
จะยืนยันกันขนาดนี้ หลังทริปนี้ฉันต้องไปเปลี่ยนมาใช้ของเดนโซ่แล้วแหละ
และไม่ใช่ว่าพอใช้ของเดนโซ่แล้วปล่อยตัวนะ อย่าลืมทำตามกฎจราจรด้วย จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเอง
รับทราบค่ะ คุณนางฟ้า
ขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับ We are crafting the future with our own hands and hearts.